เราผ่านไปเวลามันจะหมดแล้วต่อไปข้อ12อย่างอีกโอ้ยอย่างหลายข้อนะยังแต่5ข้อ ข้อที่2นั่นพญาใหญ่ปัสเสนสร้างฝันเห็นนิมิตเมื่อนอนตอนเสาฝันเห็นหมากน้ำเต่าหล่นจม ลงสมุทรใหญ่เลยบ่ไหลลองขึ้นจมผืนหลดบ่อฟู13ข้อ13ข้ออีกข้อหนึ่งนั่นฝันว่าหินอยู่น้ำก้อนใหญ่มันฟู เบิงมันฟูในของลองลงในน้ำลองลงไปไต่อุปไมยสองข้อสมกันเป็นข้อหนึ่งหมากน้ำเต่าของมันฟูผัดเราจมลงเผินบาดว่าหินใหญ่ ฟ่งลอยน้ำดังสาโนเนี่ยองค์พุทโธเฮาแปรสั่งมาจาต่างการจักมาภายหน้าคนว่าพวกพระลาสิได้ขึ้นเป็นใหญ่ฟุ้งหมู่คนบาปใบสิเป็นเจ้านางเมือง คนผู้รู้ข่าวเรื่องในสูตรของธรรมกรรมสิมีมาถึงสิตำล่องเป็นหน่อยศาสนากูข่อยถอยไปไก่สิเคิงเข้าไปถึงวางนั่นสิหันปิ่นเปลี่ยนแปลง แม่นว่าขุนผู้น้อยสิเป็นใหญ่มียศปรากฏในแดนดินถิ่นธรณีตั้งให้คอยฟังดูถอนขั้นบ่จริงคือจังความเพิ่นว่าใกล้ระหว่างศาสนาของพระพุทธเจ้าเฮ้าทวนขอนกาเสียน อันนี้ข้อนี้ข้อที่12 13มันตรงกันคือมันกลับกันที่ว่า หินหมากน้ำเต้าหน่วยหน่อยหน่วยแห่งเนี่ยมันอยู่บนบกกับเกิดเป็นของหนักจุ่มจมลงผืดศิลาก่อนกระดานหินนักหมื่นกับสิลอยลองหนาฟู่ขึ้นจังสโนโพสีสอยสิเป็นย่อยหักยองให้สกับจองขึ้นแถมสอนทรงปงใบ ม้าจิงจอกสีได้ขึ้นนางไตคำคุ้มโยธาภัยพ้นทั้งขายหงคำผายเวหาเหินเมฆสิมนบหนอบไหวเป็นแหล่งให้แก่กาตอนนี้พูดให้มันเร็วหน่อยกลัวเวลามันจะหมดซะก่อน คนดี จะไม่ได้มีอำนาจเขาจะไม่เลือกไปเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่สงฆ์หมู่คณะคนที่มีศีลมีธรรมจะต่ำต้อยพาลาลอยจะเฟื่องฟูสุชูศักดิ์ศรีคนซื่อถือพระเจ้าเขาจะเห็นเป็นคนโง่เง่าเต่าล้านปีคนชั่วตัวกะลีคนอัปรีเป็นคนดังหมาจิ้งจอกนั่นก็คือคนโกง as cunning as a fox โกงเหมือนสุนัขจิ้งจอก อาปากให้นกกระยางเอาก้างออกจากคอแล้วก็งับกินหัวนกกระยางด้วยทำคุณบูชาโทษฉลาดแกมโกงไม่มีฉลาดและประกอบไปด้วยคุณงามความดีภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า cunning แปลว่าโกงฉลาดโกงไม่ใช่ wisdom คือปัญญาที่รอบรู้ทั้งดีทั้งฉลาดด้วยไม่โกงใครช่วยเหลือกันถ้าอย่างนี้เดี๋ยวนี้มันจะมีพวกนี้จึงเรียกว่า น้ำเต้า เฟื่องน้ำเต้าเนี่ยจะจม หินเฟื่องฟูลอยน้ำเต้าน้อยจะถอยจมคนภาคกลางของเราว่าอย่างนี้ มันก็เลยเป็นอย่างนี้เอาล่ะเราผ่านไปข้อนี้